คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนมาพบกับต้อมกันอีกเช่นเคยนะคะเพื่อนๆมาดูแนวทางลาวสตาร์นะคะ มัดรวมทุกลาวค่ะงวดประจำวันที่แปดนะคะ เลขในตารางนะคะเพื่อนๆมีเลขเจ็ดเลขศูนย์ หนึ่ง สอง สี่ แปด หกนะคะเลขเด่นเป็นเลขสองและเลขสี่นะคะเพื่อนๆ เลขสองมีสองศูนย์นะคะสองหนึ่ง สองสี่ สองหกนะคะเลขสี่มีสี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่เจ็ด สี่แปดนะคะตัวกัน เป็นเลขหนึ่งนะคะ กันเลขหนึ่งเนาะมีหนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งแปดนะคะเลขที่ต้อมชอบนะคะเพื่อนๆสองเจ็ดนะคะ สี่หก หกหนึ่งนะคะตัวสุดท้ายก็คือแปดเจ็ดนะคะเพื่อนๆท่านไหนชอบก็แคปหน้าจอไว้ได้เลยเนาะส่วนท่านไหนที่เป็นสายวิ่งรูดนะคะวิ่งเลขสองรูดเลขสี่เน้นๆเลยนะคะเพื่อนๆที่สำคัญเนาะ เพื่อนๆคะอย่าลืมซื้อตัวกลับด้วยนะคะ แนวทางรวม ทุกลาวนะคะเพื่อนๆลาว เอช ดี ลาวทีวีลาวสตาร์ลาวจำปาสักลาวสามัคคีนะคะลาว วี ไอ พี ลาวสตาร์ วี ไอ พี ค่ะเพื่อนๆ รวมทุกลาวเลยนะคะถ้าชอบฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องต้อมด้วยนะคะต้อมขอให้ทุกท่านรวยๆเฮงๆปังๆค่ะ เลือกตัวไหนไปเสี่ยงโชคก็ขอให้ได้ขอให้โดนนะคะต้อมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย